สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หู
สวัสดีครับ
ฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมองนะคะ พบกันกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุข และอาจารย์วีระธีรพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณชุติมาครับ
วันนี้เป็นวันศุกร์แล้ว แต่เป็นวันศุกร์ที่จะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เลยค่ะ บรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนสำหรับในกรุงเทพนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็มีฝนเนี่ยตกปรอยๆลงมา ส่วนในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยจังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะคะ แล้วก็พื้นที่ภาคอื่นๆด้วย ก็น่าเป็นห่วง เพราะว่าเจอเกี่ยวกับเรื่องของพายุโนอึล
โอเคโนอึลนี่ขึ้นขึ้นขึ้นเวียดนามแล้ว
ที่ดานัง
ทะลุมาถึงมุกดาหารแต่ว่าอาจจะไม่หนักมากนะเพราะว่ามันมีความกดอากาศสูงจากจีนแผ่ลงมาส่วนหนึ่งมันกดต่ำ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะแล้วก็แตกตัว
อ๋อ เพราะฉะนั้นจากเป็นโซนร้อนก็จะกลายเป็น depression อย่างนั้นเหรอคะ
อ๋อไม่ไม่มันธรรมดาแล้วพอขึ้นบกก็เป็นจากโซนร้อนก็เป็น depression แต่ว่าตอนที่มาถึงมุกดาหารเนี่ยยังกึ่งๆเป็นโซนร้อนอยู่
อืม ค่ะ
คือความเร็วศูนย์กลางเกินหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ก็เป็นพายุโซนร้อน
ค่ะ
พอต่ำกว่านั้นถึงจะเป็น depress ตอนตอนนี้เป็น depression ละ แล้วก็เข้าแนวเนี่ยแนวจังหวัดถ้าเกิดภาคภาคเหนือตอนนี้ก็เริ่มทะลุจากเพชรบูรณ์ไปพิษณุโลกละ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเขาบอกว่าเมื่อเข้าสู่เพชรบูรณ์เนี่ยเดิมคาดว่าจะเป็นพิษณุโลก ก็จะทำให้ความรุนแรงของพายุนี้นะคะ เข้าสู่พิษณุโลกสุโขทัยตาก
อ่าอ่า
ก็จะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
อ่าใช่ตอนนี้ก็ก็ก็ยังต้องติดตามต่อ
ค่ะ
ฝนจะตกหนักก็ประมาณว่าตั้งเนี่ยคืนนี้จนถึงประมาณสักบ่ายๆวันพรุ่งนี้
ค่ะ
ที่เป็นช่วงพีคอ่ะนะก็
อืม
ก็จริงๆก็ดีนะเพราะว่าน้ำมันเยอะน้อยมากน้ำมันขาดอ่ะนะแต่ว่าถ้ามันตกหลังหลังอ่างเก็บน้ำก็จะได้เก็บน้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรนะดูการ
ค่ะ เขาก็คาดว่าปริมาณน้ำฝนที่คาดการณ์พื้นที่จังหวัดที่อยู่ในเส้นทางของพายุที่พัดผ่านเนี่ยนะคะ ปริมาณน้ำฝนจะอยู่ที่ เก้าสิบ มิลลิเมตร แต่นอกเหนือจากพื้นที่เส้นทางพายุ ก็ยังคงถือว่ามีฝนตกหนักอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิเมตรค่ะอาจารย์
ก็ใครที่อยู่ใกล้ลำน้ำอ่ะก็หมั่นออกไปดูหน่อย
ค่ะ
ว่ามันบึ้มบึ้มไหมถ้าบึ้มบึ้มก็เตรียมตัวไม่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาแล้วเพราะมันมาแต่เรือท้องแบนอย่างอื่นไม่มี
ค่ะ อืม เอาพูดง่ายๆในช่วงสัปดาห์นี้ทั่วประเทศต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะสีแดงๆนั่นเลยใช่ไหมคะอาจารย์
เนี่ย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 ที่เราให้ดูเนี่ยนะเออเนี่ยแหละ นั่นแหละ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 แค่นั้นแหละ
อันนั้นคือพื้นที่นะคะที่
อ่ะ
ยี่สิบสี่ จังหวัด เก้าสิบสี่ อำเภอ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตำบลก็ต้องระวังเอาไว้ด้วย
โอเค
แต่ว่าฝนตกหนักแบบนี้พายุเข้าแบบนี้เรื่องของการชุมนุมใหญ่ทางการเมืองในวันพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเขายังไม่เปลี่ยนใจใช่ไหมคะ ยังชุมนุมอยู่ใช่ไหมคะ
เอ อน่าจะไม่เปลี่ยนใจหนึ่งสองก็คือว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฝนคงตกไม่เยอะ
ค่ะ
นะตอนแรกก็คิดว่าถ้าเกิดฝนตกมาแบบจักๆทางอีสานทางเหนือเนี่ยนะก็อาจจะเป็นอุปสรรค
ค่ะ
แต่ดูจากมูดของทั้งหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวานที่ท่านนายกออกมาพูดแล้วก็เช้าวันนี้เนี่ยผมสรุปนะ
ค่ะ
ว่าในแง่ทุกคนไม่ได้ห่วงว่าจะเกิดความรุนแรง นะไม่ได้กลัวว่าจะบานปลาย
ไม่ได้กลัวว่าจะยืดเยื้อ
เออไม่ได้กลัวว่าจะยืดเยื้อก็คิดว่าเออสักพักหนึ่งอ่ะเสาร์เสาร์อาทิตย์อ่ะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันใหม่
ค่ะ
แล้วผมก็คิดว่าคงไม่ใช่จบที่การชุมนุมครั้งนี้หรอกมันยังมีเรื่องอื่นข้างหน้าที่มันจะมีการชุมนุมใหม่อีก
อืม ค่ะ
อย่างเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญอย่างเรื่องอะไรต่อมีอะไรมันยังมีอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าให้มันเป็นเหตุการณ์ผ่านมาผ่านไปส่วนใครจะไปร่วมไม่ร่วมอะไรนี่ก็สุดแล้วแต่
ค่ะ พรุ่งนี้ก็ดูเส้นทางการจราจรด้วย
คือง่ายๆอ่ะเอาไว้คิดง่ายๆแบบนี้ ทุกคนมีประสบการณ์ ทั้งสนับสนุนและคัดค้านการชุมนุมสามครั้งที่ผ่านมา อันนี้ก็เป็นการชุมนุมใหญ่ครั้งที่สี่เอาอย่างนี้
ค่ะ
นะคุณเคยไม่เห็นด้วย คุณเคยเห็นด้วย
ค่ะ
มันก็เหมือนกันอะรอบนี้มันก็ต้องมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
แหม แต่เขากลัวว่าจะเป็นการยกระดับการชุมนุมสิคะ
อันนี้ก็แล้วไม่รู้มันไม่คือพูดอะ คือพูดอะแต่มันก็ต้องดูดูข้อเรียกร้อง
ค่ะ
ข้อเรียกร้องที่เขาเรียกร้องเนี่ยมันเป็นข้อเรียกร้องที่สามารถปฏิบัติได้
ยุบสภาแก้ไขรัฐธรรมนูญห้ามคุกคาม
ยุบสภาแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็เออก็ไม่ค่อยอย่าอย่าไปไปเอ่อทำอะไรแบบว่าเออเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพคือเงื่อนไขแบบนี้มันเป็นเงื่อนไขที่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เกินเหลือบากกว่าแรงสามารถสามารถเออ
สามารถแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะอาจารย์สามารถกับง่ายนี่ต่างกันนะ
ก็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 ดูที่ก็นายกก็พูดนี่บอกก็รู้ว่าเออว่าไม่ชอบอะไรชอบอะไรก็กำลังแก้ไขให้ก็โอเค
ค่ะ ค่ะ ก็พยายามที่จะทำให้อยู่
แต่ว่าถ้าเกิดจะโยงกับโควิด สิบเก้าเนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะอาจจะโยงอย่างนั้นโดยตรงไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราก็รู้ว่า local transmission หรือการติดเชื้อในประเทศเนี่ยมันไม่มี
อืม
มันมีแต่ว่ามาจากข้างนอกอ่ะ
ค่ะอย่างวันนี้
ซึ่งเรื่องเรื่องที่มาจากข้างนอกนี่มันเป็นเรื่องที่กระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
กับฝ่ายที่เขาเป็นคนดูแลเขาบริหารจัดการ แม้ว่าวันนี้จะมีคนเสียชีวิตคนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นกรณีที่เป็นล่ามไทยที่เคยอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียแล้วก็เจ็บแล้วก็ป่วยแล้วก็ส่งมาแล้วก็นอนโรงพยาบาลเป็นเดือน
คือเขาอาการหนักตั้งแต่ตอนมาแล้ว
ใช
แล้วพอมาไทยเนี่ยนะคะก็คือก่อนเข้าโรงพยาบาลตอนราชวิถีใช่ไหมคะเขาบอกว่าตรวจก็ไม่ได้พบเชื้อ
่ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเขาบอกว่าเอ่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันกินปอด
อ๋อมันทำให้ปอดสูญเสียไปมากแล้วตอนนั้น
เอ่อเอ่อตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตจากอะไรกันแน่เอ่อเรื่องติดเชื้อหรือว่าอย่างอื่นอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าแต่ว่าสำหรับยอดสะสมในประเทศไทยนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รายค่ะวันนี้เนี่ยนะคะที่มีการแถลงออกมาก็คือมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เจ็ดรายมาจากบังคลาเทศหนึ่งซาอุดิอาระเบียสี่กาตาร์หนึ่งแล้วก็ปากีสถานหนึ่งนั่นเองค่ะ
อันนี้คือคนไทยที่กลับจากต่างประเทศ
ถูกต้องค่ะและอยู่ใน state quarantine เนี่ยนะคะ
อ่าเห็นไหม อ่าอันนี้ถ้าเกิดอยู่ใน state quarantine ก็ identify ได้ก็รักษาไปตามอาการใช่ไหมคนที่รักษาเรียบร้อยแล้วก็ออกมานะมีภูมิคุ้มกันแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
อันนี้เราต้องเผื่อเวลาไว้สำหรับรายการถามมาตอบไปเพราะว่าพี่เพราะคุณคุณส่งมากันทั้งหมดเท่าที่เขารวบรวมให้ผมเนี่ยห้าสิบสามคำถาม
ใน ห้าสิบสาม คำถามนี้เนี่ยนะคะที่รวบรวมมาก็จะเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจการลงทุนโครงการของรัฐสังคมและก็เรื่องของการเมืองไล่เลียงไปตามลำดับเลยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์แล้วก็คุณนุ่นนะคะเรียนถามเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงทางการเงินของธนาคารคือคุณผู้ชมท่านนี้เขาบอกว่าเขาได้ยินมาว่าปลายปีอาจจะมีธนาคารหนึ่งหรือสองแห่งเขาจะมีปัญหาหนักอันนี้จริงหรือเปล่า
ตอบเลย เอาเลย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  อ้าวผมให้คุณเป็น
ถ้าจริงคือธนาคารอะไรอาจารย์พอที่จะบอกได้ไหมคะ
เออก็เราก็เคยพูดไปว่ามันเป็นการตั้งข้อสังเกตของเอ่อนักเศรษฐศาสตร์ ท่านหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์แล้วก็เกษียณไปแล้วอาจารย์รังสรรค์ธนพรพันธ์อ่านกัน
ค่ะ ค่ะ
ทั่วบ้านทั่วเมืองแหละในนั้นเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นธนาคารอะไรนะ
อืม
แต่ว่าคำถามก็คือว่าคำว่าหนักเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
นะขณะนี้ทุกแบงก์ก็มีปัญหาเรื่องลูกหนี้มีปัญหาจะต้องตั้งสำรองค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์กำไรจะลดลงรายได้จะลดลงการพักชำระหนี้และดอกเบี้ยก็ทำให้รายได้ของธนาคารลดลงสภาพคล่องทางเงินสดก็ลดลงแต่มันไม่ถึงขั้น
ค่ะ
ถ้าแบงก์มีปัญหานี่คืออะไร แบงก์ล้ม
ค่ะ
ตึกมันไม่ล้มหรอก <laughs>
เออ อันนั้นยังคงอยู่ อันนั้นยังอยู่ถาวร
ไม่มีปัญหาหรอกคือปัญหาสำหรับใครล่ะ
ค่ะ อืม
ปัญหาสำหรับผู้ฝากเงินมีสถาบันประกันเงินฝากดูแล
ค่ะ
ปัญหาสำหรับลูกหนี้ ก็อาจจะไม่ได้รับสินเชื่อเพิ่มเติม เมื่อถ้าถ้าถ้าเอาจากสมัยก่อนก็คือว่าธนาคารไหนมีปัญหาเขาก็แยกส่วนไป
ค่ะ
สินเชื่อไปทางหนึ่งหนี้สินไปทางหนึ่งมีการควบรวมกิจการผมว่าเออมันยังไม่ถึงขนาดจะต้องไปปริวิตก
เพราะเวลาเราดูตัวเลขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุนสำรองของแต่ละธนาคารเนี่ยก็ยังมีเสถียรภาพอยู่
เงินเขาเรียกเขาเรียกเงินกองทุนตามกฎหมายเงินกองทุนเงินกองทุนตามกฎหมาย
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าอยู่ในในลักษณะที่ บริหารจัดการได้
ค่ะ
แล้วธนาคารแห่งประเทศไทยรวมทั้งหน่วยงานอื่นเขาก็สามารถจะมีช่องทางในการช่วยเหลือได้
ค่ะ
นะไม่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 ห่วงถ้าถามผม
อ่ะ อาจารย์ไม่ห่วงแบบนี้แต่ว่าถามเชื่อมโยงไปเลยละกันเนี่ยนะคะ ในเมื่ออาจารย์พูดถึงเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ตอนนี้เข้ามามีบทบาทมากในสภาวะเศรษฐกิจที่เป็นเช่นนี้รัฐบาลเนี่ยสามารถไปกู้เงินจากแบงก์ชาติเอามาเยียวยาเรื่องของเศรษฐกิจได้ไหมคะ
ผมต้องไปเปิดกฎหมายดูอ่ะผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่า
อืม ค่ะ
รัฐบาลออกพันธบัตรให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนซื้ออย่างที่มีการเสนอกันเนี่ยผมไม่แน่ใจเรื่องข้อกฎหมายต้องขอไปอ่านต้องขอไปอ่านข้อกฎหมายพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยเขาเเขาห้ามอะไรไว้ไหมนะถ้าเขาไม่ได้ห้ามก็สามารถทำได้
ค่ะ
ถ้าสามารถทำได้จะทำหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งมันมีความจำเป็นขนาดนั้นไหม
ค่ะ ค่ะ
นะขอขอขอกลับไปดูให้ชัดๆหน่อย
เราเอาเงินทุนสำรองของประเทศเราเนี่ยเอามาใช้ก่อนได้ไหมคะ
ได้ก็เคยสมัยคุณทักษิณก็โอนเงินส่วนหนึ่งของทุนสำรองมาตัดหนี้ของกองทุนฟื้นฟูเคยทำได้แต่ต้องออกเป็นกฎหมายนะ
แต่ถ้าเกิดว่าทำ ถ้าทำได้แบบนั้นมันจะเกิดผลอะไรบ้างไหมคะ
โอ้
ผลดีผลเสียหรืออะไรทั้งมากกว่ากัน
เอาไว้ให้มันเกิดเรื่องขอให้คุยดีกว่า
โอเค เพราะว่าเรื่องนี้ต้องคุยกันยาว
เออเพราะว่าคือคือยังไม่มีเรื่องอ่ะมันยังไม่มีควันไม่มีไฟก็อย่าไป อย่าถามผมมากเลยนะ
<laughs> อะยังไม่มีควัน
คือมันไม่มีเรื่องคุณจะถามให้มันเป็นเรื่องคุณเข้าใจไหม
ค่ะ
ดูรายการอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่ามีไม่ใช่เฉพาะคนดูอย่างเดียว
ค่ะ
ผมพูดถึงเรื่องไอ้ไอ้ไอ้กลุ่มเสนออะไรคิดเพื่อไทยเลยเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เอาผมไป เอาผมไปพูดต่ออีกอ่ะ
แหมอาจารย์ก็คุณผู้ชมเนี่ยเขาก็อยากรู้อยากรู้ทั้งในเรื่องของปัจจุบันแล้วก็อยากรู้ทั้งในเรื่องของอนาคตความเป็นไปทางเศรษฐกิจใครจะไม่อยากรู้ล่ะ
เข้าใจ เข้าใจ อย่า อย่า อย่าให้มันลึกซึ้งมากเก็บเก็บไว้บ้างนะ
อ๋อ ค่ะอันนี้ไม่ลึกซึ้งเท่าไหร่เนี่ยนะคะแต่ว่าเกี่ยวข้องกับหลายคนค่ะอาจารย์คะงาน
เอาว่า
Job Expo ที่จะมีขึ้นเนี่ยนะคะควรไปร่วมงานดีหรือเปล่าเขาอยู่ที่เชียงใหม่
มันไม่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 งาน Job Expo มันไม่มีอะไรเป็นแค่ว่าคนที่เขาต้องการจ้างงานเขามาออกบูธเราอยากจะสมัครงานเราก็ไปแค่นั้นเอง
ค่ะ ถ้าเกิดยังไม่มีงานทำงานนี้ก็น่าสนใจอยู่พอสมควรหรือถ้าเกิดว่าไม่มีโอกาสไปนะคะลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ตอนนี้ก็มีเว็บไซต์ World
เออ เออแค่แค่นั้นน่ะ เออ รัฐบาลเขาจะจัดนี่กระทรวงแรงงานเขาจะจัดนะก็ก็คือให้ผู้ที่ต้องการจะได้คนทำงานมาเจอกับคนที่อยากหางานก็ไปกรอกเกลือก็เหมือนสมัครงานนะแม่ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ รัฐบาลก็เป็นตัวกลางให้นะคะก็ประเมินตัวเอง
คือถ้าเกิดมีงานทำก็ไม่ต้องไปหรือว่ามีช่องทางที่จะได้งานทำก็ไม่ต้องไป
ค่ะ เอาแบบชัดๆแบบนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ
เอ
ดอท คอมค่ะ
อเออเอา
อาจารย์คะอยากทราบเรื่องของแนวโน้มการต่ออายุโครงการเราเที่ยวด้วยกันค่ะ ว่ามีแนวโน้มไหม
ผมจะพูดอย่างนี้นะ รัฐบาลทำโครงการออกมาจนผมมึนไปหมดแล้ว
<laughs>
ผมจำอะไรไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนถ้าอาจารย์จับต้นชนปลายไม่ถูกเนี่ยคนอื่นเขาจะได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่รายละเอียดมันเยอะมากผมจำไม่ได้มันจะช่วยยังไงจะเพิ่มจำนวนจะขยายเวลาคือขี้เกียจตามแล้ว
ค่ะ
นะตอนนี้เยอะแยะไปหมดแล้วของใหม่ก็เพิ่งเข้ามา
เขามีโครงการที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็มีเพิ่มเติมเข้าไปอีก
ใช่ใช่ใช่เขาก็มีการ modify modify นะไม่ตอบไม่รู้
ค่ะ อ่ะตอนนี้ยอดเงินกู้ทั้งหมดรัฐบาลกู้มาแล้วทั้งไหร่คะอาจารย์คะ
อะไรวะยอดเงินกู้ทั้งหมดคืออะไรถามคำถามแบบนี้ถามแบบไม่รู้เรื่อง
ที่รัฐบาล อ้าว
ยอดเงินกู้อะไรหนี้สาธารณะพระราชกำหนดหรืออะไรมัน
เอาเอา
กู้ขาดดุลงบประมาณนะมันเอาให้มันชัดๆสิ
เอาก้อนนี้ก็ได้นุ่นถามแทนคุณผู้ชมเอาก้อนที่กู้มาเพื่อเยียวยาผลกระทบทางเศรษฐกิจพรกกู้เงินที่ผ่านมาเนี่ยเท่าไหร่
ก้อนไหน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 ก้อน หนึ่งล้านล้านบาท
อ่ะหนึ่งล้านล้านบาท
ก็ใช้ไปประมาณหกแสนกว่าล้านก็กู้มาหกแสนกว่าล้าน
ค่ะ
ที่เหลือยังไม่ได้ใช้ก็ค่อยๆทยอยกู้
แต่ว่ากู้ในก้อนที่เขาโฟกัสอยู่ก็คือก้อนสี่แสนล้านบาท
อันนั้นงบฟื้นฟูเศรษฐกิจเออก็ก็คือถ้าจะใช้เมื่อไหร่ก็กู้มา
ค่ะ แต่หลายคนบอกว่าใน
คุณต้องเข้าใจว่าคนใช้เนี่ยคือหน่วยราชการ
ค่ะ
ต้องการใช้อนุมัติจากคอรอมอเรียบร้อยสำนักงบประมาณจัดสรรให้เรียบร้อยหรือว่าไม่ใช่สำนักงบประมาณจัดสรรตามคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการเรียบร้อยปั๊บ
ค่ะ
คนที่จะต้องมีหน้าที่ไปหาเงินมาก็คือสำนักบริหารหนี้สาธารณะซึ่งเป็นคนจะต้องไปกู้เขาก็ต้องแมทช์กันแค่นั้นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะอ่าคุณผู้ชมจดทันไหมคะแต่นุ่นจดไม่ทันนะคะอ่าในงบเงินกู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูการเยียวยาแต่ว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่าในงบในส่วนของการกระตุ้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีไหมคะอาจารย์
มันจะไปกระตุ้นอะไรคุณ
ค่ะ
คนสลบคุณจะทำอะไรฮะ
ค่ะ
คนรถชนตู้มสลบสิ้นสติสมปดีอย่างเงี้ยมันจะทำอะไร
อาจารย์พูดแบบนี้ก็ดีแล้วคำถามต่อไปเลยคนไม่มีรายได้รัฐบาลจะให้ท่องเที่ยวอันนี้คุณผู้ชมถามมานะคะ
เออ
คนไม่มีรายได้รัฐบาลต้องการจะให้ท่องเที่ยวเอาเงินเนี่ยมาช่วยให้คนไปเที่ยวรัฐบาลเห็นว่าควรให้หยุดยาวอีกเพื่อที่จะกระตุ้นให้คนไปเที่ยวกันเยอะๆถามว่าเงินไม่มีที่จะเที่ยวถึงมีเงินก็ต้องเก็บเอาไว้กินไว้ใช้นโยบายให้คนไปเที่ยวน่าจะไม่สำเร็จอาจารย์วีระคิดว่ายังไงคะสำหรับเรื่องนี้
ไม่คำว่าสำเร็จคืออะไร
ก็มันไม่เป็นไปตามเป้า
ก็คนก็ไปจับจ่ายใช้สอยก็ก็ก็นิดนิดหน่อยหน่อยก็ช่วยได้นิดนิดหน่อยหน่อย
ค่ะ
จะไปคิดว่าเอาเอาเงินให้คนเที่ยวแล้วเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นทันหูทันตามจะเป็นไปได้ไงล่ะบ้า
<laughs> แต่ว่าบอกโครงการเราเที่ยวด้วยกันน่ะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
ไม่ค่อยประสบความสำเร็จมันต้องไปดูเนื้อในว่าทำไม
ค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมที่พักการพักจองราคา คนจะไป
ค่ะ
มันหลายอย่างผสมกันใช่ไหม
ค่ะหลักเกณฑ์หลักการเงื่อนไขเยอะ
แต่หลักง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าหลักง่ายๆ
ค่ะ
ใครมีปัญญาเที่ยวไปเที่ยว
ค่ะ
ไม่ต้องกระตุ้นน่ะมีปัญญาเที่ยวก็ไปเที่ยวใครไม่มีตังค์จะไปเที่ยวก็ไม่ต้องไปเที่ยว
อืม
รัฐบาลจ่ายเงินให้ไปเที่ยวก็พิจารณาเองว่าตัวเองจะต้องจ่ายเท่าไหร่รัฐบาลออกเท่าไหร่มีเงินจะไปเที่ยวไหมถ้าไม่มีไม่ต้องไป
ค่ะ เอาประเมินตัวเองแล้วกันนะคะ
แม่
ไม่มีไม่ต้องไป ไม่มีก็ไม่ต้องจ่าย
เออเว้ยไม่มีตังค์ก็จะไปเที่ยวบ้าบอคอแตกเลยเราเออ
ทำไมรัฐบาลถึงไม่หาวิธีสร้างงานให้คนมีรายได้ จ้างงานคนที่ตกงาน
ก็ ก็มันไม่มีตอนนี้ตัวธุรกิจอ่ะมันไม่มี
ค่ะ
มันไม่มีรายได้มันจะมาจ้างคนทำงานได้ยังไงมันก็มีแต่จะปลดคน
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลก็พยายามทำเป็น job creation น่ะให้องค์การต่างๆหน่วยราชการจ้างคนเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนไอ้หนึ่งปีให้เดือนละหมื่นห้าไปทำอะไรก็ก็แค่คือมันทำได้แค่นี้แหละ
ค่ะ
คือเศรษฐกิจมันไม่ได้อยู่ในมือของรัฐบาลที่ไปแก้ไขได้ทั้งหมดหรอก
อ้าวแล้วอยู่ในมือใคร
เอกชนมีส่วนในเศรษฐกิจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลมีส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ
ค่ะ
งั้นคุณจะไปหวังอะไรวะ ให้
เอกชน แปดสิบรัฐบาล
เออ
ยี่สิบ แต่ตอนนี้ความหวังเนี่ยเอกชนเขาไม่ลงทุน
เออ
เพราะว่าเขาอาจจะมองเห็นว่าความไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นความหวังอยู่ที่รัฐบาล
ก็ก็แต่ว่ามันคุณนิดคุณคุณนึกดูสิว่า
ค่ะ
ไซส์มันต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณทำให้เต็มที่เลยเนี่ยมันก็เท่ากับเอกชนเขาดำเนินการตามปกติไม่ได้รัฐบาลจะไปบังคับให้คนเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยได้ยังไงในเมื่อมันติดโควิดอย่างนี้มันก็หายไป
อืม ค่ะ ค่ะ แหม่
sector แล้ว
คุณผู้ชมคะ แค่เบรกแรกก็ของขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวที่ผมผมเอางั้นนี่นี่ผมผมมีเขาถามผมนี่
ค่ะ
ประเทศไทยจะมีโอกาสล้มละลายหรือพังแบบประเทศอื่นไหม
มีไหมคะ
ต้องถามว่าพังแบบประเทศไหนคุณบอกมาแล้วผมจะได้อธิบายให้ฟังมันพังไม่พัง
เรื่องของเศรษฐกิจพัง
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องแบบแบบประเทศอื่นอื่นไหนเล่าประเทศอะไรชื่ออะไรเล่า
ก็ อ่างั้นจะบอกให้ฟังนิดนึงว่า
ไม่บอกไม่บอกถ้าถามอย่างเงี้ยไม่ตอบ
อ่าไม่ตอบ แต่ว่าคำถามอื่นๆ จะตอบให้ฟังในเบรกหน้าค่ะ อ่าเรายังอยู่ในช่วงของถามมาต่อไป ซึ่งเป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านต่อเลยแล้วกันนะคะอาจารย์
ต่อต่อ
คนจนเนี่ยตอนนี้มีมากขึ้นค่ะอาจารย์ โจรผู้ร้ายก็มากขึ้น เรื่องของคดีข่มขืน แต่ว่าทีนี้เขาโฟกัสในเรื่องของการลงโทษคดีต่างๆ บางคดีเนี่ยติดคุกไม่นานก็ออกมาได้ ควรให้ติดคุกนานๆหรือประหารชีวิตจะดีกว่าเลี้ยงคนชั่วเอาไว้ ติดคุกไม่นานก็ออกมาแล้วทำผิดฆ่าคนอีกควรประหารชีวิต อันนี้เป็นเหมือนกันเสนอแนะเขาบอกว่าอันนี้ถ้าเกิดว่าให้มองในภาพรวมเขาคิดว่ากฎหมายไทยเบาไปหน่อยไหมคะ
ไม่มันก็มีขั้นตอนนะ
อืม
อันนี้คุณควรจะไปถามศาล
ค่ะ
ลงโทษรุนแรงแค่ไหนเสร็จแล้วเรื่องของการอยู่ในคุกคุณต้องไปถามกรมราชทัณฑ์เขามีระบบของเขานี่
ค่ะ
อ่าเป็นนักโทษชั้นดีชั้นเลวเอ่อมีการพักทงพักโทษใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออ คือบางคนน่ะคือเราไม่เคยเป็นคนติดคุกเราไม่มีคดีเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มันมันติดประเดี๋ยวเดียวก็มันก็ติดประเดี๋ยวเดียวจริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ เคยมีนักโทษไหมคะ ที่เขาเคยโฟนอินเข้ามาหาอาจารย์เคยได้คุยกับเขาบ้างไหม
มี มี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 เขาทำตัวดีในคุกอะไรอะไรเรียบร้อยออกมาได้ไม่มีปัญหาเอาอย่างนี้ล่าสุดอ่ะ
อืมอืม ค่ะ
บางคนอาจจะอาจจะเห็นว่าเออเนี่ยมีอดีตนักการเมืองสองคนติดคุกไป ก็หนึ่งอายุเยอะมีข้อยกเว้นสองรับรับโทษหนึ่งในสามแล้วมีสิทธิ์จะพักโทษ
ค่ะ ค่ะ
ออกมาใส่กำไรข้อมือกำไรข้อตีนอะไรน่ะเออใช่ไหม
<laughs> อะตรงดีชัดดี
เฮ้ยข้อมือหรือข้อตีน
ข้อเท้าพอ
เออขอโทษผม
<laughs> อาจารย์ทำยังไงดี
ไม่ว่าเดี๋ยวผมตอบผมผมถามผมเอาคุณเลือกคำถามไม่มันเลย
ค่ะ เอาเอาไหนอ่ะเอานี้เอานี้เอานี้นุ่นอยากถาม
แล้วนี่ก่อน ฝากคำถามถึงอาจารย์พยายามช่วยเหลือตัวเองเหมือนที่พูดบ่อยๆกำลังจะไม่มีกินค่ะอายุหกสิบจะเอาบ้านไปขอสินเชื่อเพื่อสูงวัยโครงการ
ค่ะ ค่ะ
Reverse Mortgage ของธนาคารออมสินอยากให้แนะนำไปเลยครับไม่มีจะกินเอาบ้านไปเอาบ้านไปให้แบงก์แล้วกู้เงินแบงก์มาใช้
ค่ะ เราสามารถทำได้
แล้ว เออแต่ว่าได้แค่ร้อยละหกสิบแล้วต้องดูว่าแต่ละเดือนจะได้เงินเท่าไหร่
ค่ะ อืม
ด้วยเออ ถ้าไม่มีจะกิน
ไปเลย
ไม่มีจะกินมีทรัพย์สินต้องขายถ้าขายไม่ได้ก็ไปกู้มา
ค่ะอันนี้คือหลักง่ายๆเลยนะคะแต่ถ้าก็ไม่มีจะกินตอนนี้
ง่ายๆเลย รัฐบาลก็เหมือนกันไม่มีเงินก็ไปเขาขายทรัพย์สินตัวเองออกไป
ค่ะแต่ถ้าไม่มีทรัพย์สินจะขายเนี่ยนะคะก็ต้องพึ่ง
ก็ต้องไปกู้
เอาเหรอ
เออต้องไปกู้อ่ะกู้ไม่ได้ก็ต้องไปขายทรัพย์สิน
ค่ะ
แม้ก็ต้องลดรายจ่ายถ้าลดรายจ่ายก็จะกระทบกับคนที่เกี่ยวข้องนะ
แล้วพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไหมอ่ะช่วงนี้เห็นตอนนี้เนี่ยนะคะไอ้ไข่กำลังโด่งดัง
ได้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  ตอนนี้ก็พึ่งสิ่งตอนนี้ก็พึ่งสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วประเทศไทยอ่ะ
อ่ะ นี่คุณผู้ชมท่านนี้ก็ถามบอกว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์เนี่ยจะทำหน้าที่กระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวและก็การใช้จ่ายในพื้นที่ได้ดีและสม่ำเสมอมากเพราะฉะนั้นภาครัฐเนี่ยควรจะใช้โมเดลสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไอ้ไข่จัดเป็นทัวร์นาเมนต์ประจำจังหวัดจะดีไหมครับอาจารย์
เออ เออ คำถามว่า มันเป็นการ relocate เงินเฉยๆมันเป็นการย้ายเงินจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
คือ ค่ะ
มันไม่ได้ก่อให้เกิดผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะ
เอาก็ในจังหวัดนั้นอ่ะเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าใครจะบินไปนครศรีธรรมราชใช่ไหมคะตอนนี้ตั๋วก็ไม่ใช่ถูกๆนะ
อืม เอ้าก็ใครได้ล่ะบริษัทการบินได้
อ่ะบริษัทการบินได้การท่องเที่ยวในพื้นที่นครศรีธรรมราช
ก็ก็ก็
โรงโรงแรมต่างๆก็เต็ม
ก็ได้ได้ไม่มีปัญหาก็ทำดิแต่ว่าต้องมีมันต้องมีคนจ่าย
คึกคัก ค่ะ
มันต้องมีคนจ่ายเงินก็เหมือนเขาบอกถ้าคุณมีปัญญาจะไปเที่ยวคุณก็ไป
ค่ะ
ใช่ไหมแต่คราวนี้มันโฟกัสคุณจำไว้
ก็เอาหมด
ที่ไหนมีคนที่นั่นมีตังค์ หลักมันเป็นหลักง่ายๆแบบนี้คนเยอะๆคนละยุคคนละยับเงี้ย
อืม ที่ไหนมีคนที่นั่นมีตังค์และจังหวัดอื่นๆอยากจะให้มีคนก็ต้องมีไฮไลท์ที่สำคัญ
ก็ต้อง เอาก็ต้องไปสร้าง story ของตัวเองเนี่ยคำชะโนดอะไรนั่นน่ะเห็นไหมไปขอหวยกันทุก
ก็ ก็เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคำชะโนดไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น
แล้วทั้งหมดนี่ทั้งหมดมันไปเพราะอะไรมันเป็นเรื่องอบายมุข เฮ้ยประเทศไทยเป็นสังคมพุทธแต่คุณจะอบายมุขกันทุกเรื่องเหรอ
ไม่อาจารย์อันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล
ไม่ใช่ความเชื่อพูดถึงก็ไปขอหวยไปแทงหวยอ่ะ
ค่ะ
อ่ะทำไม
อ้าวก็บางคนเขาอาจจะไม่ได้เล่นหวยแต่เขาไปขอพร
อ่ะก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งอ่ะไม
แล้วประสบความสำเร็จ
่ไม่คือผมไม่ได้ขัดนะ
ค่ะ
คือผมไม่ได้ขัดหรอกใครจะทำอะไรก็ทำไปเถอะแต่อย่าไปคิดว่าจะทำแบบนี้ทำซ้ำทำเหมือน
อืม ค่ะ
คิดไอ้ที่มันต่างออกไปให้มันเกิดประโยชน์งอกเงยไม่ดีกว่าเหรอ
อืมให้คิดแบบนั้นดีกว่านะคะอ่ะ
ใช่ไหม เอออ่ะต่อต่อต่อ
อาจารย์ครับผมมีที่ดินอยู่เป็นนสสามกปลูกอ้อยเต็มพื้นที่อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอยู่ในตลาดเขตเขตตลาดนี่แหละ
เออ เออ อืม
ทางเทศบาลเขาแจ้งว่าการจะใช้สิทธิ์การไม่เสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนื่องจากเป็นเกษตรสามปีแรกเนี่ยไม่ได้
นี่เป็นที่ดินการเกษตรสามปีแรกไม่ได้เพราะเป็นนสสามก
ค่ะ ไม่ได้เป็นโฉนดทำไมถึงเป็นเช่นนั้นคะ
เออ อันนี้ผมไม่แน่ใจในรายละเอียดนะ
ค่ะ
ว่าที่ดินเพื่อการเกษตรเนี่ยถ้าเป็นนสสามแต่ผมว่านสสามน่าจะได้นะแต่ถ้าเกิดว่าทางนั้นเขาไม่ให้นะ
อืม ค่ะ
ไม่ให้ก็จ่ายไปมันไม่มีอย่างอื่นหรอกเออแต่ผมไม่แน่ใจอันนี้ต้องขออนุญาตนะรับทราบ
ค่ะ ค่ะ เออรับทราบเอาไว้เดี๋ยวไปหาข้อมูลคำตอบมาให้นะคะ
เออ
ผม
อันนี้ครับเนี่ยต่อเลยต่อเลย
ค่ะ
นี่ถามเรื่องที่ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่ได้รับเอกสารประเมินโทรไปถามเทศบาลบอกไม่มีชื่อในฐานข้อมูลมีบ้าน
อืม
แต่ไม่มีชื่อในทะเบียนซื้อบ้านมาไม่ได้ใส่ชื่อตัวเองตรวจสอบแล้วมีข้อมูลเป็นที่ดินหกสิบตารางวาและไม่มีสิ่งปลูกสร้าง
ค่ะ
ถามเจ้าหน้าที่แนะนำให้ไปยื่น เอกสารที่งานแผนที่ของเทศบาลและงานแผนที่ให้นำโฉนดไปยื่นจะได้นำส่งฝ่ายคลังคิดภาษี
ทำไมคะ นี่เขาทำมาเขาถามว่าถ้าเราไม่ยื่นเอกสารที่แผนในที่เพื่อขอข้อมูล
เออ ใบประเมินภาษีไม่มาไม่ไป
เราจะมีความผิดไหมล่ะคะ
ไม่ผิดแล้วก็อธิบดีกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นบอกแล้วออกหนังสือบอกแล้ว
ค่ะ
ต้องใบประเมินภาษีมาแล้วในพระราชบัญญัติสิ่งอะไรพระราชบัญญัติที่ดินและสิ่งปลูกเป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองท้องถิ่น
อื ม ค่ะ
ที่จะต้องส่งใบประเมินภาษีมาให้เราแล้วเราถึงจะไปเสีย
เอาอันนี้ชัดๆง่ายๆไม่มาไม่ต้องไปจ่ายซึ่งก็ตอบหลายครั้งแล้วมีคุณผู้ชมหลายครั้ง
เออมันเขียนไว้ในกฎหมายอะ ตอบแล้วตอบอีก
<laughs> ตอบให้ชัดหน่อยเพราะว่าตอนนี้คนก็งงหลายครั้ง
ตอบแล้วตอบอีก
ในๆอาจารย์พูดถึงเรื่องของที่ดินพูดถึงเรื่องของบ้านขอถามอาจารย์หน่อยนะคะว่าทำไมการจะกู้ซื้อบ้านแต่ถ้าเกิดว่าบ้านหลังนั้นๆที่เราจะขายไปเนี่ยมันไม่ใช่บ้านที่อยู่ในโครงการบ้านจัดสรรถึงกู้ธนาคารไม่ได้
เออ ไม่เห็นเกี่ยวเลย
ก็คุณผู้ชมก็บอกว่าคือ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจที่เขาถามเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ในโครงการไม่อยู่โครงการ
อืม
มันอยู่ที่ว่าคนไปกู้เนี่ย
ค่ะ
ธนาคารเขาต้องวิเคราะห์อะไรต่ออะไรสิใช่ไหมไอ้นี่คือคนขาย
ค่ะเขาดู อ่า
คนขายก็ลูกคนที่จะมาซื้อบอกว่าเขากู้ไม่ได้เราไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะเขาอาจจะมาให้เหตุผลเราอาจจะไม่ครบก็ได้
เออเขาอาจจะโบยไปเอ้ยธนาคารไม่ให้เขาไม่อยากซื้อเขาไม่
ใจของคนขายก็อยากขายให้ได้เต็มที่ค่ะอ่ะคนนี้บอกมาว่าผมเห็นว่าความคิดของอาจารย์เนี่ยดีดีตั้งหลายอย่าง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเถอะแต่รัฐบาลเนี่ยทำไมถึงไม่ทำไปใช้บ้างเลย
โอ้ยคุณรู้ได้คุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่เอาไปใช้ปะโต้
อาจารย์สมัคร
เรื่องบางเรื่องไม่ต้องมาพูด
เขาอาจจะติดตามในรายการฟังหูไว้หูอยู่ทุกวันใช่ไหม
เฮ้ยเรื่องบางเรื่องอย่าไปพูด
เออ
พูดไปแล้วเสียของเอ้ยอย่าไปพูด
ค่ะ <laughs> ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีคนมาทาบทามยัง
ไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยผมอยู่
มีคนมาทาบทามแล้วหรือยัง
ไม่ผมอยู่จังหวัดจันทบุรี
อ่าค่ะ
รถไฟความเร็วสูงจะมาถึงจันทบุรีและตราดไหมโอ้โห
ค่ะ
วิ่งรถเปล่าแล้วมึง
<laughs> มีโอกาสไหมมีโอกาสไหม เขาอยากให้มี
โตมัน มันไปถึงสนามบินไอ้ไอ้ไอ้อู่ตะเภาก็พอแล้ว
ค่ะ
นะมันไม่รถไฟนะเว้ยไม่ใช่
ความเร็วสูงด้วยนะ
เออความเร็วสูงด้วยคุณจะไปไหนมันต้องมีคนนั่งดิวะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเอารถแบบรางคู่ไปก่อนแล้วกันเออ
เออ คนนี้เขาถามมาหลายคำถาม
เดี๋ยวดิ อีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ชาวจันทบุรีไม่ต้องการให้มีการสำรวจหรือสร้างเหมืองแร่ทองคำ
อืม
เพราะคนในพื้นที่คิดว่าได้ไม่คุ้มเสีย
ค่ะ
การให้สัมปทานเหมืองแร่ต่างๆรัฐจะได้ คือนี่เป็นแค่อาชญาบัตรสำรวจเฉยๆยังไม่ได้ทำ
ค่ะ
ก่อนจะทำเนี่ยอีกไกลมากเลย
อืม
นะพอบอกว่าจะคือนึกว่ามีแหม ถ้า แถวผมบ้านแถวบ้านผมเนี่ยนะ
ค่ะ
มันมีแหล่งแร่นะแล้วจะมาสำรวจนะแม่ผมชอบเลย
ผมให้เลยใช่ไหมให้สำรวจ
ไม่ให้หมายความว่ามาสำรวจนี่ผมจะได้รู้ว่าข้างล่างมีอะไรบ้างเออเผื่อจะมีขุมทองแมคแคนด้าอยู่
อ่าให้สำรวจไงเออ ปัจจุบันนี้ก็อาจจะขุดไว้ตรงนั้นเนี่ยนะคะในที่ดินของอาจารย์เหมือนกันอ่ะอาจารย์มีความคิดเห็นยังไง
โอเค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  เดี๋ยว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 
ก็เนี่ยคนนี้แหละ
ที่ที่จะให้ลงทะเบียนหนึ่งตุลา
ค่ะ
เพื่อรับเงิน สามพัน บาทอะจำได้ไหม
ค่ะจำได้จำได้
อันนี้ของอะไรวะ
เดี๋ยวก่อนหนึ่ง
เดี๋ยว
คนละครึ่ง
เออคนละครึ่งคนละครึ่ง สามพัน บาทใช่ไหม
โครงการคนละครึ่ง
เออ สามพัน บาท
ค่ะ
ข้าราชการเกษียณจะลงได้ไหมสิบล้านคน
ค่ะสิบล้านคนที่เขา
เขาไม่ได้ห้ามอายุสิบแปดปีขึ้นไปเชิญเลยครับ
ได้เหมือนกันเหรอ
แต่ใช่แต่ว่าคุณต้องไม่ใช่ได้เงินจากบัตรสวัสดิการรายย่อยข้าราชการเกษียณมันไม่ไม่ได้อยู่แล้ว
ต้องรอครม.
ไม่คือไม่ได้ไม่ได้ไอ้บัตรสวัสดิการใครที่ได้บัตรสวัสดิการผู้มีรายได้น้อย
สรุปอีกทีนึงก่อนหรือเปล่าอาจารย์ ค่ะ
ไอ้นี่สิบสี่ล้านคนจะมายุ่งกับไอ้กองสิบล้านคนที่จะให้ลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ได้
ค่ะอันนี้คือ สามพันบาท
ได้ได้ได้ไปเลยเอาให้ทันก็แล้วกัน
เอาให้ทันแต่ว่าหนึ่งตุลาคมนี่มันสำหรับ
ไม่ใช่ต้องสิบหกตุลาคมที่เขาจะไปเปิดหนึ่งตุลาคมนี่คือคนขายของ
อ่าก็นี่คือ ใช่ร้านค้าต่างๆแต่สิบหกตุลาคมคือประชาชน
เอ ออย่างนี้จำได้เพราะมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้นี่จำได้จำได้
เอาโครงการ สามพัน บาทเนี่ยนะคะ
โอเค
อาจารย์คะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของล้งผลไม้ที่เข้ามาหากินในบ้านเราคะ
เอาก็คนไทยก็ไปทำแข่งกับเขาสิ
จริงๆคนไทยนี่เขาก็ชอบนะที่มีล้งอ่ะ
เอาคนไทยก็มีลง คนไทยก็ต้องมีคนไทยไปติดต่อคนจีนที่เป็นลงสิ
อืม ค่ะ
คือเขาขายตลาดเมืองจีนเราไม่มีความชำนาญเขาก็มาอยู่เมืองไทยเราก็เชื่อมาเขาสิก็ทำงานร่วมกันเป็นไรเป็นเล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์อยากทราบเรื่องของโครงการรถ
แต่ถ้าเกิดเขาทำผิดกฎหมายก็ก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะเออ
อีกเรื่องหนึ่งดูเป็นเรื่องๆไปอยากทราบเรื่องของโครงการรถเก่าแลกรถใหม่กับการนำค่าใช้จ่ายในการซื้อรถป้ายแดงมาหักลดหย่อนการเสียภาษีเขามีแนวโน้มว่าจะอนุมัติเร็วๆนี้หรือเปล่าคะ
ฝันครับ คิดเอาเองครับ
ฝันเฟื่อง เอาเหรอ
เป็นข้อเสนอแนะมันมีคนเสนอขึ้นมาอะไรต่ออะไร
เขาอาจจะไปเห็นข่าว้มาไงแต่ยังไม่ได้ตาม
โอ ยไม่มีหรอกบ้ารัฐบาลตูดขาตัว
อะยังไม่ถังแตกอะรัฐบาลยังไม่ถังแตก
เออรัฐบาลตูดเป็นกางเกงขาดนะ
อะกางเกงขาด
กางเกงขาดเห็นเป็นแนวก้นแล้วเนี่ยเขาจะมาเอาอะไรวะซื้อรถ
ค่ะค่ะ ค่ะ
จะเอาค่าใช้จ่ายในการซื้อรถไปหักเป็นค่าลดหย่อนภาษีไม่เคยมีในสารระบบ
อืมอ่ะ
ซื้อบ้านยังได้เฉพาะแค่ดอกเบี้ยนะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยผ่อนบ้านเท่านั้นนะ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออไม่ใช่ว่าซื้อบ้านทั้งหลังเอามาหักลดหย่อนโอ้โหอย่างนี้ซื้อมันสักสิบหลังเลย
<laughs> อาจารย์คำถามอันนี้เนี่ยนะคะเป็นกระแสที่เกิดขึ้นตอนนี้ร้อนแรงมากอยากถามอาจารย์ค่ะว่าอาจารย์คิดเห็นยังไงกับเรื่องของคุณไม้กับคุณซาร่านี่เป็นข่าวบันเทิงก็ถามอาจารย์วีระนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องคกกระสาก
ขยายความ
ชาวบ้านอย่าไปยุ่งเป็นเรื่องภายในครัว
ค่ะ
เขากำลังตำน้ำพริกคุณอย่าไปยุ่งเขาเรื่องคกกระสาก
และเรื่องนี้จะเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไหมคะ
คือผมไม่ทราบ
แต่ว่าเป็นเรื่องครกกับซา
ก็ฟัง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 คุณไม้พูดทีนึงฟังคุณซาร่าพูดทีนึง
แต่ในฐานะที่เป็น
แล้วในในท้ายที่สุดอะคุณซาร่ากับคุณไม้เขาต้องมาคุยกันอีกทีนึง
ในมุมมองของฐานะของคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
เฮ้ยเรื่องแบบนี้ผมผมพูดกับคุณอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
เรื่องของผัวเมียหรือผัวเมียที่เขาเลิกกันแล้ว
ค่ะ
มีลูกมีเรื่องอย่าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านเขาพูดกันมันปากเราไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังของแต่ละคนใช่ไหมเขามีปัญหาอะไรแต่ที่แน่ๆมันต้องมีปัญหาเรื่องเงิน
อืม ค่ะ อ๋อ
สรุปได้อย่างเดียวอ่ะ
<laughs> พออ่านข่าวแล้วมันน่าจะเป็นแบบนั้น
อ่านข่าวแล้วมันมีปัญหาเรื่องเงินอ่ะคนหนึงเป็นคนจ่ายคนหนึงเป็นคนรับไม่ตกลงกันน่ะส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
อีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องการดูแลเรื่องลูกอะไรเฮ้ยเรื่องเหยียบโอ้โหคุณรายการฟังหูไว้หูคุณจะออกเป็นแนวบันเทิงเฮ้ยคุณจะทำแข่งกับนายเอนเตอร์เทนเหรอ
ก็เรา ไม่ใช่ก็เราเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านเขาส่งคำถามอะไรเข้ามาก็ได้สังคมเศรษฐกิจการเมืองรวมถึงบันเทิงด้วย
อ๋อโอเค โอเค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 นี่อันนี้ อันนี้อันนี้สำคัญ
อาจารย์เลือก
เรื่องเรื่องเงินที่รัฐจะใส่มือให้
ค่ะ
อะไรไม่ใช่เว้ย
เอาไหนคะ
เรื่องเงินที่รัฐจะจ่ายเงินให้ที่ว่าอะไรล่ะเพิ่มเติมอ่ะเพิ่มเติมคนละสองร้อยเอ้คนละห้าร้อยเออ
ค่ะ ห้าร้อยอ่าห้าร้อยบาท
ห้าร้อยไปบนสองร้อยเดิมกับสามร้อยเออ
เขาจะจ่ายเป็นเงินสดให้ไหมอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่นะถ้า top up น่าจะไปซื้อของนะถ้าเขาจะจ่ายเงินสดเขาก็จ่ายเงินสดไปแล้ว
อืม ค่ะ
น่าจะเป็น top up สุดท้ายมีเวลาไหม
ค่ะ นิดเดียว
ผมเป็นผมเป็นครอบครัวเจ้าหนี้การบินไทยผมกับครอบครัวเป็นเจ้าหนี้การบินไทยซื้อตั๋วแล้วไม่ได้เดินทาง
ค่ะ ค่ะ
สอบถามผู้รู้ได้รับความแตกต่างกันขอความรู้คุณละที่ถูกต้องจริงๆต้องทำยังไง
ค่ะ
เออไปติดต่อบริษัทการบินไทย
ก็อาจจะไม่ได้คำตอบไงเขาไปติดต่อมาแล้ว
ได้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 
แต่ตอนนี้น่าจะมีความชัดเจนแล้ว
คือก่อนหน้านี้มันไม่ชัดเจน
ค่ะ
นะคุณจะต้องไปยื่นเป็นเจ้านงเจ้าหนี้หรือเปล่าก็ไปว่ากันหรือคุณจะไปเปลี่ยนเป็น
อ่ะเพราะฉะนั้น
voucher มันก็มีหลายวิธี
อ่ะเพราะฉะนั้นให้ไปถามการบินไทยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมีรายละเอียดเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ
มันต้องถามการบินไทยเนี่ยลูกหนี้เราอะเราไปถามให้มึงจะชำระหนี้กูไหมมันต้องไปถามการบินไทยดิ
ค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะคำถามเนี่ยนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะเวลาหมดหมดเวลาซะแล้วค่ะขอบพระคุณทุกๆคำถามที่ส่งเข้ามาเลยนะคะวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะคุณ
โอชา โอ้ต้องสนุกสิผมตั้งใจทำอ่ะ
<laughs> แต่ก่อนที่จะอารมณ์ขึ้นไปมากกว่านี้เบรกไว้เท่านี้แล้วกันนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ